สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ซี เอ็น ซี มือใหม่ทุกท่านนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ หลังจากที่เราขึ้นรูปโมเดลแล้วก็ทำตัวปาดแล้วนะครับ สำหรับ งานในด้านหน้านะครับ ก็จะเหลือการเจาะรูตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมก็จะไล่ไปทีละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเจาะรูตรงนี้ก่อนนะครับ ไว้ใส่หัวแจ็คนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวพอเราจะเขียนแล้วมันขึ้นบางเราอยู่เราก็มาที่ Component นะครับ แล้วก็ ซ่อนมันไว้นะครับ เราค่อยเวลาเราจะใช้งานเราค่อยเปิดออกมานะครับ มาที่ Design นะครับ ก็ วงกลมนะครับ กะกลางๆดูนะครับ แล้วก็ ใส่ระยะดูนะครับ ผมดูมันที่น่าจะ ดูแจ็คหน้าที่ รัศมีห้ามิลนะครับ หนึ่งเซน ก็หนึ่งรู วาดรูที่สอง ก็ รัศมีห้ามิลเหมือนกันนะครับ ก็ วาดตัวเดียวก็พอนะครับ ที่เหลือก็ Copy เอานะครับ Control ค้างลากนะครับ ระหว่าง ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ Control ค้างลากวาง แล้วก็เอา เคอร์เซอร์เลื่อนเอานะครับ ง่ายดีนะครับ โอเค ตรงนี้มีรูด้วยหรือเปล่า อ่าผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวขอดู น่าจะมีรูเหมือนกัน ก็เดี๋ยว Copy ไปนะครับ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะมีรูแค่นี้ เดี๋ยวขอดูแบบแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่ เขียนครั้งแรกเหมือนกันนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูรายละเอียด ผมไม่แน่ใจว่า ต้องเจาะรูไหม ด้านหน้า น่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ น่าจะเจาะรูอย่างนี้เลยนะครับ อืม แบบตัวเดียวกันไหมเนี่ย น่าจะคนละแบบกันนะครับ ตัวนี้ กับแบบนี้ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับพี่ ก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ด้านหน้าในการเสาะร่อง เสาะร่อง วาง เดี๋ยวเราเจาะรูนี้ก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรูนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเจาะรูลงไปนะครับ ตัวนี้ ก็จะมาที่ การ แคม แคมเลยนะครับ อ๋อ ยังยัง ขอไปครับ ต้องขึ้นโมเดลเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะไปแคม เจาะรู เราจะใช้คำสั่งอะไรดีครับ ที่มาใช้คำสั่ง create flex shape นะครับ ปั๊บเข้าไป เอา component ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเจาะรูนี้ลงไปนะครับ เส้นนี้ ก็ create รูเท่าไหร่ ไม้ตัวนี้เราหนา สามสิบห้า ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเจาะไปสักครึ่งหนึ่งก็คือ สิบห้า มิลนะครับ เกือบครึ่งนะครับ สิบห้า มิล ก็ใช้ตัวนี้นะครับ subtract subtract from previous component นะครับ ก็เดี๋ยวตั้งชื่อว่า hole แล้วกันนะครับ เจาะรู เขียนงี้หรือเปล่า <laughs> apply นะครับ เราก็จะได้รูเจาะลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เจาะเจาะร่องข้างล่างมันก็จะทะลุถึงกันนะครับ เหมือนกันครับพี่ๆตัวนี้ผมก็จะเจาะรู ชิปค้างนะครับ เจาะรูลึกลงไปสิบห้ามิลนะครับ กดเชฟนะครับ มาที่ดึงลงล่างดึงโมเดลลงล่าง สิบห้ามิล ก็ H O L E O apply ก็ เจาะรูเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆสำหรับเดี๋ยวจะมาเจาะข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำงานกับข้างหน้าให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวซ่อน body ก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่ๆเจาะรูก่อนนะครับแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไปศึกษา การเจาะรูเดินสายไฟตรงนี้สักนิดนึงนะครับ สำหรับ อี พี หน้าก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ